สวัสดีครับทุกคนซึ่งวันนี้เราจะเป็นนักฟุตบอลกัน เดี๋ยววันนี้มันเป็นวันเกิด แต่ไม่ใช่วันเกิดในชีวิตจริงนะคนวันเกิดในเกม เดี๋ยวเรารอเซอร์ไพรส์จาเว
เองเดินออกมาข้างนอกเลย
ลงลิฟต์เลยใช่ไหม
เออเปิดประตูบ้านออกมาเลย
คุย เป็ด ไอวี
ใช่ไงของเอง
เอ็งตัวจิ๋วมาล็อกบ้านล็อกบ้านล็อกบ้าน
นอกแล้ว
ว้าว
นี่ของขวัญ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงจัง
รถเป็ดที่อยากได้ไง
ใช่ ขอจอดตรงนี้อู้ชอบมาก
เอ๊ะ
เฮ้ยมันนี้
เฮ้ยบอกว่าเองบอกว่ามันมันเองอ่ะตอนนั้นเองไปดู TikTok มาใช่ไหมเราเห็นว่ามันลอยน้ำได้เลยอยากได้ เราเลยให้เลยของขวัญวันเกิด
ใช่ งั้นเรางั้นเดี๋ยวไปไปที่นั่นกันงานวันเกิดไปกับรถเป็ดนี่แหละ ไปเดี๋ยวไปจัดงานเลี้ยงวันเกิดกัน เอ็งรู้ใช่ไหมว่าว่างานวันเกิดมันอยู่ที่ไหน
เราเราจะจับตรงนี้นี่เลย
เฮ้ย
เย้าปิ้ว
โอ้เราไม่เป็นไรเลย
นี่
ไปไปที่งานวันเกิดเลย
นั่นไงเจอละ งานวันเกิดที่เราจะเราเตรียมไว้แหละที่เราจะจัดให้
เป็นเป็นไง อ๋อแม่เหรอ
ตรงนี้เลยเตรียมงานเลย
ฮะมันมีงานวันเกิดตรงนู้นด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่เองสร้างตรงนี้เลย
สร้างบ้านเหรอ
เออนี่สร้างงานวันเกิดไง
บ้านหลังไหนอ่ะ
หลังที่มันมีที่โล่งๆอ่ะ ที่มันมีแบบ เป็นแบบ แล้วพวกเราจะ จัด งานวันเกิด ใน งานวันเกิด
โอเค
สร้างเลย นี่คืองานวันเกิดของเอง ที่เองก็จัดเองเลยนี่คือของ
โอเค
เองรับเรากันเพื่อน
ได้ได้ มา โอเค
เดี๋ยวเราจะซ่อนซ่อนของขวัญไว้ เราจะซ่อนของขวัญไว้
โอเค เราจัดงานเป็นโต๊ะด้วย
เองตัดต่ออยู่
ไม่ไม่ได้ตัดเราตัดต่อกันดีกว่า
เองวางข้าวเลยวางข้าวเลย
โอเค เอา
เอ้า เป็นไร
เอา
งานนี้มีโรนัลโดมาเข้าร่วมด้วย
โอ้
นี่เลยโรนัลโดเป็นแขกพิเศษ
มีแขกพิเศษมาโรนลโดซึ่งเป็นเพื่อน
นั่งตรงนี้เลยโรนัลโด
เฮ้ยมีคนเขาจะตั้งโต๊ะเขามาตั้งโต๊ะให้
เขามาช่วย
อืม
งานวันเกิดมาใส่
มา กินข้าวอะไรดีครับ
ไม่ไม่ไม่เองไปจับตัวก่อนเลยเพราะว่าเรา เราเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเราได้
ได้ได้ หืมหืม ขอบคุณมากนะครับเอ้ามันเบอร์สามอยู่แล้ว เฮ้ยมีคนเขาวางโต๊ะให้ขอบคุณครับ งั้นเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเองช่วยวางของกินหน่อยเองวางอันนี้ได้ไหมเนี่ย
นี่เลยเราว่า
ไม่เองวางนี้ของหวานอะของหวาน
นี่
เนี่ยเองวางอันเนี้ยนี่
เองเราจะฝังชิปไว้ใต้โต๊ะ
ชิป
นี่เองดูนะ ฝังบอลไว้ใครโชคดีมานั่งโต๊ะนี้แล้วเผลอเอาบอลออกมาที่โชคดี
อืม อืม
เพราะมันคือบอลของมัน
ตัวนี้นะคนบอล มาดูกัน
ใครจะได้
มีคนเข้ามาทำความสะอาดให้ขอบคุณครับเอาไว้ขอบคุณหน่อย เราพิมพ์ว่าขอบคุณครับไปเมื่อกี้
เออเองบอกให้เขามานั่งตัวนี้ดิเดี๋ยวเขาก็รู้นะบอลของเมสซี่เลยนะเว้ย
เอาเลยเราจะวางบอลอีกอีกอันหนึ่งโต๊ะ เออได้
เรียบร้อย ใครหาเจอก็โชคดีอะบอลเมสซี่กับโรนัลโด
ใช่
เฮ้ยบอกบอกให้เขามาเอาบอลของเมสซี่อะไร
เป็นแฟนเอ้ย
no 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 no
เอาไหม
เองลองดูหน้าตาเขาก่อน
จูบซะเยอะเลย
อีเขาแปลว่าเขามีแฟนเยอะแล้ว
ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาลูกว่าเขาเองดูดิเขาทำนู่นนี่นั่นให้อ่ะ ทำไงดีเฮ้ยเองมีคนมาอีกเดี๋ยวไปต้อนรับดิ ทำไงอ่ะเฮ้ยเองเขาช่วย เขาติ๊กด้วย ว้าว
นี่นี่นี่มันมีสองโต๊ะคือโต๊ะนี้กับโต๊ะนั้น
เองทำไงดีอ่ะ
เราว่านะเราว่าเอาเองเอาให้เองพาเขามานั่งโต๊ะนี้เผื่อเผื่อเขาได้เจอบอล
ได้ได้
เฮ้ยถามเขาก่อนที่ชอบเมสซี่หรือโรนัลโด
ข้าวมาจากไหน ชอบเมสซี่โรนัลโด ดูกัน เขาชอบคนไหน ดูก่อนเขาชอบคนไหนรู้จักไหมไม่รู้
จะไปไหน อิงแต่งตัวเป็นเสื้อเมสซี่ดีกว่าเขาจะได้รู้ไง
ดูก่อน เออเออ
เมสซี่
เสร็จแล้วทุกคนเสื้อเมสซี่
โรนัลโดในร่างโปรตุเกสใช่ไหมแหละ ทีมโปรตุเกส
เองของเราโต๊ะนี้ใช่ไหมเองที่วางบอลนี่ตัวนี้เหรอนี่
อืมใช่ใช่ใช่ หรือว่าวางใหม่แม่วางวางวางใหม่ดีกว่าแล้วว่าแบบวางแถวๆตรงนี้ดีกว่าเองจำไว้นะโต๊ะนี้นะของเราตัวนั้นของเองตัวนี้นะ วางไปเลย
นี่แหละ
นี่ไงเขารู้แหละมาเพราะว่าจะกะจะให้เขารู้ไง แต่ของเราก็เขาไม่รู้
เองเรา เราชอบเธอ
นั่น
เองมีคนมาเองโรนลโดแฟนคลับโรนลโดมา เองแฟนคลับโรนลโดมาทักทายเขาเร็ว เองทำไงอ่ะ
เองก็ตอบไปดิตามภาษาเลย
ไม่รู้ มันตอบว่า
คนคน
ทุกคนแฟนคลับเอาเวมา
ยิ่งคนคนไทยคนไทยอะไรอ่ะพูดพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็เราไง
อืม
พูดได้แค่
เองเราลองเอาดอกไม้ให้เขานะ
อีสานใต้กลาง ฮะ
จะมาเอาดอกไม้ให้เขาเฮ้ยเขาบอกสวัสดี
อะไร เออว่าแล้วคนไทยจริงด้วย
เราจะเอาดอกไม้ให้ อุ้ยเฮียหมุนติ้วๆเลย เขินจัด แฟนคลับโรนัลโด ไปนั่งเองนะเขานั่งเร็วเร็วเร็ว
บอกให้ไปนั่งดิ ไปนั่ง เออไม่ต้องนั่งอ่ะ
ดูดิเขาไปนั่งเขินอยู่เองเขานั่งเขินอยู่
คนไหน
นู่นเฮ้ยเองเริ่มมากันเยอะเร็วเร็วไอพี่รีบจัด
สองคนเนี่ยนะ แล้วแล้วแฟนอยู่ไหน
เออ นู่นเราจัดนี่ได้เลย นี่ ทานให้อร่อยเลยนะครับ วีแล้วมายกอะไรตรงนี้
เออ กินน้ำดีกว่า เฮ้ยเราเราไปทำจุดหมายไว้ดีกว่าว่าเราวางบอลไว้ตรงนี้เองก็แบบว่าเองเองนั่งตรงนี้ดีเผื่อเผื่อเขาจะได้รู้ไงว่าเองวางบอลไว้ตรงนี้ นี่เองวางบอลเองวางบอลไว้ตรงนี้หวีก็นั่งตรงนี้แหละ เออส่วนเราก็จะนั่งตรงนี้
นั่นนะเราให้เขาฟิน
เดี๋ยวใครแฟนคลับเมสซี่ก็ไปนั่งที่เองใครแฟนคลับโรนัลโดก็มานั่งตรงนี้
อืม
วันเกิด
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวต่อมาก็คือวันเกิดเอง
ใช่พรุ่งนี้
อืม
ตัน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  ทันที
เองนี่เขาเปลี่ยนตัวละครคนนั่งเนี้ย อืม เองเขาเขาด่าเรา หรือว่าเขาบอกว่ารักหรือเปล่าแล้วเนี่ยมันก็เลยขึ้นเป็นเซนเซอร์อะ
ว่า
เฮ้ยเองเอาเค้กมาเลย เดี๋ยวเราจัดเค้กก่อน เฮ้ยเองดูดิเขาเปลี่ยนกางเกงแล้วเดี๋ยวเราขอจัดเค้กก่อนไหม เอาเขามาด่าเราทำไมวะ มาเองมานั่งโต๊ะกับเรานี่นั่งโต๊ะกับเราเดี๋ยว มาเองนั่งโต๊ะกับเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาเค้กแล้วอุ้ยเองแฟนคลับเราเจอแล้ว
เอง
เฮ้ยมีผู้โชคดีแล้ว เองทำไงดีอะเผื่อมันมีคนมานั่งแล้วอะ เฮ้ยเองเราได้สองคนคนแอบชอบเราด้วยเฮ้ยเขาไปเขาจะไปนั่งกับเองเองเย้เขาโชคดีเหมือนกันเขาเอาทั้งเราแล้วก็ทั้งทั้งเองอะ เฮ้ยเขาร้องไห้ทำไมอะคนที่แอบชอบเราอะ เมื่อกี้เขาร้องไห้
เพราะเองไม่ทำเป็นแฟนกับเขาหรือเปล่า
ไม่รู้แล้วเขาด่าเราด้วยเรายื่นดอกกุหลาบไปให้เร็ว เขาร้องอีกแล้ว ต้องใช้ตัวช่วย เราดอกออกไป เราจะให้สิ่งนี้ นี่เป็นไงล่ะ
นะเขาอยู่ไหนล่ะเขาอยู่นั่น
นู่นเราได้ของอันนี้ไป
เอ้ยโรนลโดอีกแล้วมัน
อุ้ยเหี้ย
ไม่ใช่เราด้วยแล้วนั่งเรา
เอฟ ซีเยอะ เอฟ ซี เยอะ นี่เราก็มี เอฟ ซี
เอ้ยแล้วคือเราเราตั้งชื่อว่าโรนลโดด้วยไง ฮ่าเงินมีคนมาเยอะนะ
อืม ไม่มีคนไปนั่งตรงนั้นแล้ว เองดูดิทำไมเขามาหาเราอ่ะ เองเดี๋ยวเราจัดเค้กเลยไหม เดี๋ยวเราลบไปนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเค้กมาเวมานั่งตรงนี้เลย เอาเก้าอี้มาเลยก็ได้
เรารู้แล้ว ไปคนเดียวทำคนเดียว
ทำไมคนนั้นไปยืนอยู่งั้นน่ะยืนบิดอยู่ มาพร้อมแล้วครับ
แม่เห็นแล้วนะ นี่จะ วันอังคารแล้ว
มาเวมากินเค้กกัน Happy birthday to you Happy birthday to you แล้วเป็นว่าสามารถเอาของขวัญมาให้ผมได้ ดูกันว่าใครจะให้ของขวัญแล้วบ้าง ดูดิใครให้ของใครให้ของขวัญมา อุ้ย งานวันเกิดเสร็จแล้ว ไปเวเราลบโต๊ะออกเลย
ของวันเกิด
หื
เปิดตัวของขวัญ
เขาไหว้เราทำไมอ่ะคนนั้น
เองเปิดตัวของขวัญวันเกิด
เฮ้ย
เทนแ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 ทน
ว้าว วู้ ว้าวเดี๋ยวเราเอ้า
เองแม่งหัวเลยที่หัวเลย ไปเงินเมสซี่เองไปนั่งที่หัวเลย
พาขับหน่อย
จะพาเที่ยวเมืองเออผู้โชคดี เออ
เราได้ของขวัญใหญ่เลยแล้วเนี่ยเอ็งดูดิพา เอฟ ซี ไปด้วย อันนี้คือเราให้เราให้แบบให้คนแบบมามาสน
เองเดี๋ยวพาเอฟซีไปเตะบอลว่ะ
เออไป เอฟ ซี เตะบอลไหม
อุ้ยบนบน
วิเนี่ยไอคนแอบชอบเรานี่
เลี้ยงเลี้ยงบอลมาอย่างเร็ว
เป็นกากบาทอีกแล้วอันนี้
อะไร
ไอ้นั่นน่ะอุปกรณ์ยิงปืนอ่ะ
ใช่ละเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
อืม แจกเงินดีกว่า เอฟ ซี เอาเงินไหม เฮ้ยดู เอฟ ซี เขายกมือไม่ใช่ดิแฟนมันยกมือ เอาไป พี่เอาเงินเปล่าเอาเงินเปล่า เฮ้ยพี่เอาเงินเปล่า เฮ้ยเขาเล่นบอลน่ะให้เขาเล่นหน่อยเออไปไป
เล่นบอลกัน เมสซี่ ติง
เย่ ไปกลับกัน เดี๋ยวเราขอลบของออกก่อน เราจะลบของทั้งหมดออก
เฮ้ย เมสซี่ตายยังขับแล้วเพื่อน
อ่ะ
ก็ของขวัญของเองอะ
ทำไมนั่งไม่ได้เออนี่แหละมาเว้ย
แล้วเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งขับ มันยังขับไม่ได้หรอก เปิดล็อกรถ
ทำไมคนนี้ไม่ยอมนั่ง
เขานั่งไม่ได้หรอก
อ่ะทำไมเขากระโดดอ่ะ นั่งได้แล้วนี่
เขาคนอื่นมานั่งแทน ไปนั่งแทนไปเออไปโอ้ยนั่งได้แล้ว
เองเดี๋ยวอย่าเพิ่งเองยังเองล็อกรถใหม่สิล็อกรถใหม่เอาใหม่ล็อกแล้วก็เปิดใหม่
อ่ะเรียบร้อย ไปกันเลยอิงพาเขาไปส่งที่บ้านรอนโดดิ
อืม
เขาปล้นไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเราพาเขามาเลี้ยงไง วันเกิดโรนโด
เนี่ยจะพาเด็กๆไปเลี้ยงกัน
วันเกิดของเมสซี่พรุ่งนี้มันเกิดโรนโดเลี้ยวอิง
ใช่
เดี๋ยวเลยให้เขาไปพักก่อนนี่นี่คือแฟนเองนั่งข้างเองเลย
อืม
นี่ไงบ้านเรานี่บ้านใครเนี่ย เอารถไปจอด
เอ็งบอกสิว่านี่คือบ้านโรนัลโด
เอ็งบอกเลยบ้านโรนโด
นี่หนูพิมพ์ว่าบ้านโรนัลโดเฮ้ยดูดิเขาใส่เสื้อบาสด้วย เอ็งเอ็งรับเป็นเพื่อนก่อน หายวี่ทำอะไรอยู่เออรับเป็นเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
รับใคร
รับสองคนนี่แหละ พามาเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
เอามา
อีกคน
เออเรียบร้อย
โอเค
โอเค แล้วก็ล็อกบ้านเลยไป ขึ้นห้อง
ไปสนุกกันเลยเอ็งเปิดหน้าต่างด้วยดิ
เปิดต่อ เราเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
เปิดสิ ยังปิดอยู่เลย
อ๋อ เปิดเรียบร้อย ไปแช่อ่างกัน ไปเฟิร์นขึ้นมาเลย ไปแช่อ่างกัน
ใบเฟิร์นถอดสายชาร์จแบตก่อนเร็ว
เอาของเอาเว ทุกคนไม่ใช่อ่างกัน เราปาร์ตี้ทุกคืนไปเลย
ทำไมลูกไม่เก็บของเล่นใส่กล่องก่อนล่ะคะ
นี่เป็นวันสนุก เฮ้ย ให้เขาเปลี่ยนไป
ของเต็มเห็นไหมล่ะ
ไม่เมื่อกี้เราเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเหรอ
เออเมื่อกี้เรา
อ๋อ โห
ใครเข้ามานั่งกับเองเฮ้ย
เฮ้ย กระโดดด้วย กระโดดยั่ว
ถ้าเต็มที่เรากับพี่เจ้าหมวยเคยทำทำกับทีมเอง
เฮ้ยเขานั่งกับเรา
เห็นไหม
โอ้ย แล้วรอยจูบที่ปากเต็มเลย บนตาก็มี
เฮ้ยแล้วคนนั้นคนนี้ก็มาด้วย
เออแฟนคลับโรนัลโดดิ
เป็นกับโรนลโดกับเป็นกับเมสซี่
เขานั่งเฉยๆแต่เขานั่งข้างเรา ต่อมาจะเป็นวันเกิดของเอง
เฮ้ยเฮ้ยตีสี่แล้ว
ไป
ไปฟื้นตีสี่แล้ว
ไป ไปกันเลย
ไปนอนเหรอ
ไปนอนเหรอ
เฮ้ย
เออไป นอนนอนนอนห้องนี้นะ
พรุ่งนี้วันเกิดเรา ไม่เดี๋ยวเอ็งนอนห้องเดียวกับเราก็ได้
โอเค มา เร็ว
เรานอนห้องนี้
โอเค เอาแล้วเขาอะ
ไม่รู้ตามใจเขา
ให้เขานอนบนเตียงดิ
เรื่องของเขาดิ
เขานอนกับเองคนนี้
เอาไปเองก็ไปนอนกับ เองไปนอนห้องของเองเลย
โอเค
เดี๋ยวให้ให้เขาไปนอนห้องไหนก็ได้
ก็นั่นห้องเราไม่ใช่เหรอที่เองนอนมาห้องนี้ครับ
นะ เออว่ะ ที่ห้องที่เองอยู่เครื่องเรา
นี่เรานอนกับเขาแล้ว
มีใครทำฮักนี่ ฮะ ใครทำซี่ฮัก
แล้วเขาปิดไฟด้วย
หืม บอกแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเขาเต้น เฮ้ยเขาทำอะไรเชี่ย ชิดดู
เดี๋ยวมือ ไม่ต้องเอาลงมาแล้วนะ
ไอ้เหรอ
ระบายสีไม้ไปเลย
ชิดู ทุกคน ไอเวตีห้าเดี๋ยว
สี่ห้าแล้ว
หกโมงหกโมงแล้วเราตื่นไอเวชิดู กูโดนเต็มเลย เราโดนเต็มๆอ่ะ
อัดเอาไว้อัดเอาไว้ ไปเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
นั่งให้ดีอ่ะลูก
ไอวี ไอไปไปไป ไปวันเกิดโรนัลโดไปไอไปอาบน้ำเลย วันนี้วันเกิดโรนัลโด เอาเวงอยากได้เลยอะ
เราอยากได้ รถถัง ไปกัน
ถังเหรอ ได้ไป
เฮ้ยเขาไม่นั่งกับเองเหมือนเดิมเลย
โอ้โหแล้วอีกคนไหนรออีกคนก่อน
เออเขาแต่งชุดอยู่เขาแต่งชุด
เร็วๆ
แล้วเขาไม่เปลี่ยนชุดเลยเหรอคนนี้เองบอกให้เขาเปลี่ยนชุดดิไอคนข้างๆ
ไม่เป็นไร ให้เขาใส่ไปเถอะ
โอ้
ไอเวไอเวอย่าเอ็งไปทางดีๆเถอะ ไอเปยา
เจ๊ง
โอ้
ไงรถคันนี้ไม่สะทกสะท้านหรอก
อุ้ย ไป ไปบ้านเราเลย
ที่เดิม
เราเปลี่ยนป้ายบ้านก่อน
เอ็งเปลี่ยนจากงานวันเกิดของเมสซี่กับเป็นงานวันเกิดของโรนัลโด
วันนรก
ไม่เอกไม่เหรอ
ไม่ถูดิ โดอะไรอ่ะ
มาเลย
เดี๋ยวเราลบเค้กออกให้
ของขวัญของเอของขวัญ ของเมสซี่กับโรนัลโดต้องเป็นรถเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเอ็งมาเตรียมของขวัญเลยเดี๋ยวเรานั่งรอ
ใช่ อืม ไปคนเดี๋ยวเราเตรียมของขวัญกัน
ไม่เอ็งมาเตรียมของขวัญหน้าบ้านเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างรอ
โอเคเดี๋ยวเราเตรียมตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราขับเข้าไปข้างใน
ขับเข้าไปข้างในเลย
ข้างในนี้ที่บ้านเรานะ
เออใช่ใช่ใช่
เราจะเก็บเอาไว้ เออทางแบบไหนดีเอาแบบนี้ดีกว่า เอออยากขึ้นอยากขึ้นอันนี้เป็นของขวัญครับ
แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ ไม่ระบายเหรอคะฝั่งนี้
มาเวเร็ว
ระบาย
เราขอแต่งอะไรนิดนึงนะ อุ้ยเราเปิดรถโต๊ะ ไม่เป็นไร
น้ำมัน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 
นั่นใครตาย
ก็เองไง
ไม่ตายไม่ได้ตายดี แค่นี้พอ ยังใส่บอลด้วยดิ เฮ้ยเดี๋ยวเราแจกลายเซ็นไหม
แจกเลยแจกเลย
แล้วมันต้องเขียนด้วย
จริงบอกเลยว่าแจกลายเซ็น
โอเค
เองเอารถเก็บไปใช่ไหม
เวเร็ว ใช่เอาแจกแจกแจก
แจกอุโสตัวนี้โจกเองเขียนเสร็จเองก็ส่งให้เขาเลย นี่ลายเซ็นเมสซี่
เออไปเลย
ส่งให้คนที่ทำ
เวเร็ว ทำไหน เฮ้ยเขาให้กลับว่ะ
คนไหนแล้วที่ทำมานั้นกับเองในห้อง
คนนี้
เออคนนั้นเลย
ให้ลายเซ็นเฮ้ยเราไปแจกลายเซ็นตามบ้านดีกว่า
ไปเลยไปแจกลายเซ็นสามารถบอกเลยว่าวันนี้วันเกิดโรนัลโดแจกลายเซ็น แต่คนที่แจกลายเซ็นคือเมสซี่ไม่ใช่โรนัลโด
อืม
คุณดูนะเดี๋ยวน้องเป็นเด็กนักเรียนว่าว่าใช่สายรู้หรือเปล่า
มันวาดไม่ได้อ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
เราต้องการที่จะวาดลายเซ็นเพื่อส่งให้ เฮ้ยเองเขาเป็นไร เขาใช้ท่าอะไรก็ไม่รู้ เขาร้องอะไรนี่
เอ็งลงไปหาเขาดิ เขาอาจจะหายแล้ว
ก็ไม่เอาดอกไม้อ่ะ อืมเอาอะไรดีอ่ะ แล้วเขาร้องเพราะสาเหตุอะไรอ่ะ
เอานี้หน่อย
ใส่ต้องเอาวันนี้ซะแล้ว แล้วเขาร้องสาเหตุอะไรนี่โอ้เขาเอาไปแล้ว
ฮะใครออก
อืมไม่
ใคร ใครอยู่ข้างนอก นี่นะ
เฮ้ยมีคนมา เอาเว้ยมีคนมา
อ๋อนี่ใคร
พี่มีน่า
มีหน้าน้อง น้องมีอ่า
อุ้ย
มีที่ติดกมาด้วย
อุ้ยใครมาวางแบบนี้อ่ะ
ติดกมาด้วย
เฮีย
ไอ้นี่หรือเปล่า
เอออย่าเป็นต้องไม่ต้อง มันกวนตีน
แบนนะไหม
ไม่ต้องก่อนไม่ต้องก่อน ถ้ามันมันโอ้ยเหี้ย แขกมา
แล้วว่านะ
ไม่มีนะ
หืม
แค่แค้นแม่งเลย
ไม่ตีตีกองมาด้วย
เอาไหม
อย่า
นะ
คือ
แก้แค้นยังไง
ถ้าเรากดนี้เราจะเปลี่ยนตัวเป็นผู้หญิงทันทีนะ
อืม
แน่นอนว่าเราแต่งตัวเก่งกว่าพวกนี้เลย
อืม
ไง
เอาเลยไหม
คนนั้นมันไปอย่าพึ่งคนนั้นมันไปทำอะไรวะตรงนั้น
เองนะว่าถ้าเกิดว่าเองเป็นเมสซี่ต่อแล้วว่าไอ้เนี่ยน่าคืนต่อไปน่าจะทำแบบนั้นกับเอง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นผู้หญิงไหม
ไม่เอา
ไม่ทันแล้ว
เปลี่ยนไปเถอะ งั้นงานมันเกิดจบแล้ว
อายุ อายุ
มาทุกคนเราจะให้ของขวัญก่อนหนึ่งขอลบอันนี้ออกก่อน
แทนแทน
เออเอาเลย ไปเอาเลยเอาเว้ นั่นของขวัญเอง
ทำไมเองจอดรถได้กากมากเลย เองเปิดรถยังเนี่ย
เปิดแล้ว เฮ้ยแล้วแล้วคนขับคือ
ไม่ใช่เรา
พ่อดูนี่
เองแล้ว
ไปเล่นกับนีน่าก่อน
ได้ ไปโอ้โหเองดูดิ เฮ้ยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย